อันนี้คือบอนสีราชาวดีนะครับ ซื้อมาเมื่อวานเนี้ย ไก่ราชาวดี หาจนได้พี่น้อง สวยๆ อันนี้คือจอมทัพ ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวปลูกลงกระถางใหญ่กันเลยพี่น้อง เพื่อที่เขาจะได้ แตกก่อเร็วๆพี่น้อง อันนี้รากคงมาเยอะเป็นไดนี่ โอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ มาจากเขา นึกว่าหัวมันสิ <laughs> นึกว่าหัวสิใหญ่ป่านนี้สะดอกผู้ผมเลย ขุยมะพร้าวเนาะ อันนั้นนะขุยมะพร้าวนะ นี่มันก็ ดินเก่าก็เอาลง ปนกับหมูมันเลยพี่น้อง ผสมกับหมูเลย นี่จอมทัพ เดี๋ยวจอมทัพนี่ ดินออกก่อน โอ้ รากเต็มกระถางเลยพี่น้อง จอมทัพ เอาดินออกเล็กน้อย ลงเลย ดินใหม่กบอีกทีนึง ไก่ราชาวดีหรือก็จอมทัพ นี่เรือนเรือหุ่นเนี่ย ฮกหลงนารายเรือนครบ นี่ค่ะเขามาเหมาเมื่อกี้พี่น้อง อันนี้ก็คือจงไว้บริขายพี่น้อง เพาะกล้าขยายพันธุ์เรื่อยๆ